คือแต่ละรอบซึ่งผมมานั่งอธิบายสถานการณ์ทางการเมืองให้คนเข้าใจว่าทำไม Trump ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าพอเขาชนะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะฮะมันก็มีสิ่งเลวๆที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วในที่สุดคุณจะเห็นฉากซึ่งดูแย่ดูเลวร้าย ดูที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง คือฉากรวบตัว immigrant เต็มเลยนะในแคลิฟอร์เนีย ในเท็กซัส ในฟลอริดาเนี่ยแล้วก็จะเป็นคนผิวสีเยอะ เป็นเชื้อสายฮิสแปนิกเยอะนะเป็นลาติโนเยอะ นโยบายเมื่อนำมาปฏิบัตินะฮะจะดูแย่ไปเลยฮะผมไม่ได้เชียร์นโยบายนี้ของ Trump แต่ผมบอกว่ามีพลเมืองจำนวนไม่น้อยที่เรียกร้องนโยบายนี้ ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของประเทศหรอก แต่จำนวนไม่น้อยเลย และอาจจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ของคนซึ่งเลือก Republican รอบนี้ ที่ต้องการให้มีการ round up immigrant แต่เมื่อมีการ round up immigrant เนี่ยนะฮะก็จะดูแย่ ภาพที่ออกมาก็จะดูเป็นการเหยียดผิวอย่างชัดเจน โปรไฟล์คนซึ่งเป็นเชื้อสายฮิสแปนิกในแบบที่ Trump จะทำเนี่ยเขาจะเลือกปฏิบัติด้วย เขาจะ target Hispanic American and Hispanic Non-American เขาไม่ได้ target คนไทยที่ไปล้างจานทำงานอยู่ที่นู่นในร้านอาหารนะฮะเขาจะ target Hispanic American มันจะเป็นนโยบายที่เมื่อปฏิบัติเมื่อลงมือเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่ไอซ์เนี่ยจะเป็นนโยบายที่เลือกปฏิบัติตามผิวสีและชาติพันธุ์ นั่นคือปัญหาของมัน ณเวลานี้เนี่ยก็ได้เห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตีตื้นขึ้นมาแล้วก็แซงหน้าในหลาย ๆ มลรัฐ มลรัฐซึ่งแซงหน้าไปแล้วก็จะเป็นมลรัฐอย่างเช่นจอร์เจียนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้แฮร์ริสนั้นได้อยู่ ผมอ้างอิงจากรายงานของ New York Times นะฮะซึ่งเขาอ้างอิงโพลหลายสำนักนะฮะแต่โดยรวมคือผมเข้าไปอ่าน New York Times แล้วก็มีความชัดเจนว่า Trump ได้แซงหน้าขึ้นมาในจอร์เจีย แล้วก็ได้แซงหน้าขึ้นมาในเนวาดาด้วย แต่ว่าเหลือวิสคอนซินแล้วก็เพนซิลเวเนียซึ่งยังเสมอกันอยู่นะครับ ส่วนที่แฮร์ริสนั้นคว้าชัยชนะอยู่อย่างแน่ ๆ ก็น่าจะเป็นมินนิโซตาแล้วก็มิชิแกนจำได้ไหมครับที่ผมไปออกงานเสวนาของมติชนที่เขาจัด ในวันนั้นเนี่ยประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนนั้นแฮร์ริสนำอยู่ใน swing state อยู่ประมาณ 5-6 swing state แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าใน swing state ถ้าคุณประเมินว่า swing state มีมิชิแกน นอร์ทแคโรไลนา เนวาดา แอริโซนา จอร์เจีย แล้วก็เพนซิลเวเนีย แล้วก็เนวาดาอะไรเงี้ย แล้วคุณประเมินว่า swing state มีอยู่ 7 มลรัฐนี้เนี่ย Trump เนี่ยได้ไปประมาณ 4-5 แล้ว คือ Trump แซงขึ้นมา แซงขึ้นมาอย่างชัดเจนในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันเหมือนกับกำลังเร่งเครื่องในขณะที่แฮร์ริสเนี่ยเครื่องช้าลง แฮร์ริสก็เลยเดินหน้าหาเสียง Trump ก็เลยเดินหน้าหาเสียงในรัฐซึ่งเสมอกันอยู่และนั่นก็คือเพนซิลเวเนีย ส่วนโพลส่วนใหญ่เนี่ยให้ Trump นำขาดประมาณ 5%ได้ที่ทั้งในฟลอริดาแล้วก็ที่ทั้งในโอไฮโอด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกาง swing state มากลายเป็นว่า Trump แซงหน้าขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีโพลในระดับประเทศชาติส่วนใหญ่เนี่ย Trump ยังตามอยู่ประมาณ 1%แต่ว่า Trump ตามอยู่ 1%เนี่ยแตกต่างจากย้อนกลับไปประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่ง Trump ตามอยู่ประมาณ 3%แปลว่าโดยโมเมนตัมตอนนี้มันอยู่ที่ฝั่ง Trump นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็คงจะแซงได้ยากยกเว้นซะว่ามีอะไรซึ่งมาเบรก Trump ทำให้เสียโมเมนตัม ถ้าคุณมาดูในพาดหัวของ New York Times ในวันนี้ คุณก็จะเห็น headline ข่าว How Trump exploits divisions among Black and Latino voters นะฮะ Anti-immigrant message เนี่ยมันเป็น message ที่มีผล 2 ด้าน ในมุมหนึ่งเนี่ยชาวแอฟริกันอเมริกันและชาวฮิสแปนิกที่ต้องการให้มีการหยุดรับผู้ซึ่งอพยพเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาล็อตใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็มีที่มองว่าควรจะปิดพรมแดน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีพลเมืองชาวอเมริกันซึ่งเป็นเชื้อสายฮิสแปนิกที่มองว่า message นี้ในที่สุดมันเป็น message ซึ่งต่อต้านชาวฮิสแปนิกเพราะฉะนั้น ก็ไม่ควรจะเลือก Trump นะฮะมันก็แบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มอะวิธีการมองนโยบายเนี่ยว่า มันเหี้ยมโหดเกินไปแล้วจริงๆ แล้วมันเป็น anti Hispanic message ตั้งแต่แรก ซึ่งผมคิดว่าอ่านอย่างนั้นก็ไม่ผิด เพราะว่า Trump ก็ anti Hispanic ตั้งแต่ช่วงแรกที่ไปกล่าวหาว่าผู้อพยพเข้ามา จากเม็กซิโกนั้นเป็นฆาตกรเป็นผู้ซึ่ง จะเป็นอาชญากร อะไรเงี้ยไปมันแรงแล้วมันก็ไปเหยียดเกินไป แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็มีผลทำให้แอฟริกันอเมริกันแล้วก็ลาติโนอเมริกัน conservative หันมานิยม Trump นะฮะไม่ใช่ไม่มีผลในแบบนั้นมีนะฮะแต่ว่ามันเยอะหรือน้อยก็ส่วนใหญ่มันจะพิสูจน์ในวันเลือกตั้ง คราวนี้นิวยอร์กไทม์เขาก็ตั้งคำถามว่าอีวังก้าหายไปไหนอีวังก้ายังไม่ได้ช่วย Trump ในการหาเสียงมากนัก นะครับคนก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะฮะอีวังกา Trump นะฮะเธออาจจะเบื่อก็ได้นะฮะเหมือนกับอะไรสเตฟานีแมกแมนก็เบื่อวินส์แมกแมนบางทีเหมือนกันนะฮะ เอาละอย่างไรก็ดี ผมอยากจะพูดอย่างนี้ เวลาผมพูดว่า Trump เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยเหตุผลอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยผมพยายามอธิบายให้คนเข้าใจนะฮะว่าทำไมเขาเป็นเช่นนั้น ผมไม่ได้บอกว่าผมนิยมนโยบายของคนคนนี้ บางทีเอาจริงๆแล้วเวลาผมพูดเรื่องการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศไทยหรือการเมืองในสหรัฐเนี่ย ผมจะสวมหมวกในการพูดมันเป็น character ที่ผมเล่น ในแบบที่ผมก็พูดเอามันด้วย แล้วก็พูดเอาสนุกด้วย แล้วก็พูดเอาแบบที่ให้มันมีการเอียงไปในข้างใดข้างหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วก็สร้างอารมณ์ร่วมในการชมรายการด้วย นี่คือวิถีในการปฏิบัติของผม มันเป็นวิธีการแบบนักมวยปล้ำแต่ประเด็นก็คือว่าผมไม่ได้บอกนะฮะว่าเอาจริง ๆ แล้วนโยบายต่าง ๆ เหล่านี้มันจะดีไปหมดไม่ใช่เลย นโยบายหลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายซึ่งจะรวบตัวผู้ซึ่ง เป็นคนต่างด้าว ที่หลักฐานเอกสารไม่มีอยู่ในมือ แล้วก็เป็นชาวฮิสแปนิกแล้วก็ส่งกลับประเทศดั้งเดิมหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นนโยบายซึ่งพอนำมาปฏิบัติเนี่ยจะสร้างปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วมันจะดูไม่ดีเลย แล้วมันจะเหี้ยมโหด แล้วมันจะทำในแบบที่เมื่อปฏิบัติแล้วผิดหลักการด้านมนุษยธรรม และเป็นนโยบายซึ่งแสดงความเกลียดชังในเชิงเหยียด อย่างไม่เป็นธรรมและไม่เหมาะสมต่อชาวฮิสแปนิกอเมริกัน หรือชาวฮิสแปนิก ที่เป็นคนเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัส เม็กซิกัน กัวเตมาลา เอกวาดอร์ พลเมืองจากทวีปอเมริกาตอนกลางและตอนใต้เนี่ยซึ่งเขาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในสหรัฐเนี่ยแล้วยังไม่ได้อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็จะถูก รวบตัว ส่งขึ้นรถบัส ส่งออกนอกประเทศ นโยบายนี้ Trump สัญญาว่าจะทำและเป็นนโยบายซึ่งในที่สุดเมื่อทำเนี่ย ในทางปฏิบัติจะไร้หลักการด้านมนุษยธรรม แล้วจะดูแย่ด้วย แล้วก็จะเป็นการเลือกปฏิบัติด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในสหรัฐในเวลาคุณใช้ชีวิตอยู่เนี่ยคุณไม่มีเอกสารหรอก คนอเมริกันส่วนใหญ่อย่างมากเนี่ยนะหนังสือเดินทางก็ไม่มี ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยบินไปต่างประเทศ ส่วนใหญ่อย่างมากที่มีเนี่ยก็จะเป็นบัตรประจำตัว ซึ่งเป็นบัตรของแต่ละมลรัฐ แต่เอาจริงๆแล้วหลายคนซึ่งอยู่ในสหรัฐก็ไม่มีบัตรประจำตัวในระดับมลรัฐก็จะมีแค่ใบขับขี่ เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ ในสหรัฐเนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้มีใบเกิด เขาไม่ได้มีสำมะโนครัวอะไรที่มันพิสูจน์ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนอเมริกันเขามีแค่ใบขับขี่ หรือไม่ก็ state license แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องซึ่งเป็นหน้าที่ของพลเมืองซึ่งจะต้องพิสูจน์ เข้าใจข้อเท็จจริงก่อนนะฮะมันแตกต่างจากประเทศไทย คือแต่ละรอบซึ่งผมมานั่งอธิบายสถานการณ์ทางการเมือง ให้คนเข้าใจว่าทำไม Trump ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าพอเขาชนะแล้วสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นนะฮะ มันก็มีสิ่งเลวๆที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน นะต้องเข้าใจก่อน แต่ว่ามุมของสิ่งเลวๆเนี่ย บ่อยครั้งผมแทบจะไม่ต้องอธิบาย เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคุณเปิดหน้าจอสื่อมาเนี่ย เขาอธิบายให้ฟังหมดแล้ว เช่นเดียวกันในสมัยดรทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี มุมมองที่วิพากษ์วิจารณ์ดรทักษิณชินวัตรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะฮะตั้งแต่ CTX ยัน กล้ายางอะไรเงี้ยผมไม่ต้องมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าสื่อกระแสหลักเล่นไปจนหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมต้องการพูดให้เข้าใจว่านโยบายของ Trump หลายเรื่องเนี่ยเมื่อนำมาปฏิบัติจริงเนี่ย มัน toxic สิ่งที่ผมต้องการย้ำให้เข้าใจในวันนี้คือว่าไอ้นโยบาย anti immigration นี้เมื่อนำมาปฏิบัติเนี่ย มันจะสร้างความร้าวฉานและมันจะดูเหมือนเป็นนโยบายซึ่งเหยียดชาวฮิสแปนิกเพราะว่าถึงเวลาพอคนได้รับการรวบตัวเนี่ย มันก็จะเป็นการรวบตัวโดยที่เป็นการตัดสินโดยที่ดูที่ชาติพันธุ์และผิวพรรณ แล้วก็ดูที่เวลาเจ้าหน้าที่เขาเจอคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณมาทำงานตรงนี้คุณมีเอกสารรับรองไหมว่าคุณเป็นผู้ซึ่งอพยพเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คุณมีเอกสารพิสูจน์ไหมว่าคุณถือสัญชาติ หรือถ้าคุณไม่ถือสัญชาติ คุณมีเอกสารพิสูจน์ไหมว่าคุณเนี่ย มี work permit ใบอนุญาตในการทำงาน แล้วส่วนใหญ่แล้วถึงเวลามันก็จะเป็นการเลือกปฏิบัติในการโปรไฟล์ในการเริ่มสอบถาม เขาจะดูจากผิวสี ดูจากหน้าตา ดูจากพื้นเพ ดูจากความที่คนคนนั้น มีบ้านอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นของตนเองหรือไม่ มีที่พักอาศัยไหม แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ไหม เอาจริงๆเนี่ยในที่สุดเจ้าหน้าที่ของ immigration เนี่ยนะฮะซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานที่ชื่อว่า ICE เนี่ย ก็จะดูเลยว่าเฮ้ยคนนี้ นะฮะมันมีพิรุธหรือไม่ แล้วในที่สุดคุณจะเห็นฉากซึ่งดูแย่ดูเลวร้าย ดูที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง คือฉากรวบตัว immigrant เต็มเลยนะฮะในแคลิฟอร์เนีย ในเท็กซัส ในฟลอริดาเนี่ยแล้วก็จะเป็นคนผิวสีเยอะ เป็นเชื้อสายฮิสแปนิกเยอะนะฮะเป็นลาติโนเยอะ นโยบายเมื่อนำมาปฏิบัตินะฮะจะดูแย่ไปเลยฮะผมไม่ได้เชียร์นโยบายนี้ของ Trump แต่ผมบอกว่ามีพลเมืองจำนวนไม่น้อยที่เรียกร้องนโยบายนี้ ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของประเทศหรอก แต่จำนวนไม่น้อยเลย และอาจจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ของคนซึ่งเลือก Republican รอบนี้ ที่ต้องการให้มีการ round up immigrant แต่เมื่อมีการ round up immigrant เนี่ยนะฮะ ก็จะดูแย่ ภาพที่ออกมาก็จะดูเป็นการเหยียดผิวอย่างชัดเจน โปรไฟล์คนซึ่งเป็นเชื้อสายฮิสแปนิก แล้วจริงแล้วเนี่ยเมื่อนำมาปฏิบัติแล้วเช่นเดียวกันกับนโยบายที่เคยทำใน Operation Wetback ในสมัยของอดีตประธานาธิบดีดไวท์ดีไอเซนฮาวเวอร์เนี่ย ก็จะมีคนที่ถือสัญชาติสหรัฐ ที่ถูกส่งตัวกลับประเทศ อื่นด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอเมริกาเนี่ยคนที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่พิสูจน์ว่าตัวเองถือสัญชาติ ไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะมีทะเบียนบ้าน ทุกคนก็จะมีบัตรประชาชน คือถ้าถือสัญชาติเนี่ยเราจะมีทะเบียนบ้าน เราจะมีบัตรประชาชน หรือไม่ก็มีสำเนา คนไทยเนี่ยมีบัตรประชาชน ทุกคนมีถ้าถือสัญชาติสำมะโนครัวทะเบียนบ้านก็จะมีเช่นเดียวกัน อาจจะไม่มีฉบับตัวจริงก็จะมีสำเนา มันเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นข้อบังคับ แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถือสปิริตในแบบที่พลเมืองสหรัฐไม่ต้องมีเอกสารพิสูจน์ตัวเอง ว่าเกิดในอเมริกาหรือเป็นคนซึ่งถือสัญชาติสำมะโนครัวไม่มี ไม่ต้องมีเอกสารพิสูจน์ ถ้าจะมีอย่างมากก็แค่ใบขับขี่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่คนที่เดินไปเดินมาในสหรัฐต้องมานั่งพิสูจน์ว่าเฮ้ย กระผมหรือดิฉันเป็นคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้เป็นคนที่ถือสัญชาติสหรัฐก็จะไม่มีเอกสาร ไม่มีเอกสารจะมีอะไรมีใบขับขี่ ถ้าคุณอยู่ที่นู่นคุณก็จะมีแค่ใบขับขี่ หรือไม่ก็ state license คุณไปใช้สิทธิเลือกตั้งคุณก็มีการลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนทางไปรษณีย์หรือลงทะเบียนออนไลน์ ระบบมันไม่เหมือนแบบประเทศอื่น ถ้าคุณอยู่บนแผ่นดินนั้น คุณมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตอย่างเสรี ปราศจากการถูกเลือกปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อนโยบาย anti-immigration ของ Trump ซึ่งเลียนแบบนายพลซึ่งมีชื่อว่าโจเซฟสวิงนะฮะพลโทยศพลโทเป็นทหารใหญ่ในอดีต เป็นผู้ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการหรือผู้อำนวยการหน่วยงาน ซึ่งดูแลงานด้าน immigration เขาเสนอนโยบายนั้นในยุคของ Dwight Eisenhower พอนำนโยบายนั้นมาปฏิบัติในที่สุดเนี่ยก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนอเมริกันเต็มเลย ที่เป็นคนอเมริกันที่เชื้อสายฮิสแปนิกที่ไม่มีเอกสาร คนอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิก ที่ไม่มีเอกสาร ที่เจ้าหน้าที่ดูแล้วเชื่อ ว่าเฮ้ย ภาษาอังกฤษพูดได้ไหม เรียนที่ไหนมามีหลักฐานไหม ชาวฮิสแปนิกก็จะโดนหาเรื่องเต็มเลยครับ นโยบายนี้ไม่ work แล้วยิ่งไปกว่านั้นผมพูดให้ครบเลย ในแบบที่ Trump จะทำเนี่ยเขาจะเลือกปฏิบัติด้วย เขาจะ target Hispanic American and Hispanic non-American เขาไม่ได้ target คนไทยที่ไปล้างจานทำงานอยู่ที่นู่นในร้านอาหารนะฮะ เขาจะ target Hispanic American มันจะเป็นนโยบายที่เมื่อปฏิบัติเมื่อลงมือเนี่ย โดยเจ้าหน้าที่ไอซ์เนี่ยจะเป็นนโยบายที่เลือกปฏิบัติตามผิวสี และชาติพันธุ์ นั่นคือปัญหาของมัน เพราะฉะนั้นเลือก Trump ไม่ได้แปลว่าดีนะฮะ แต่ที่ผมนั่งทำในรายการคือผมอธิบาย ว่าทำไมเนี่ยเขาจะชนะ และเขาก็คงจะชนะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามให้ดีๆฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร Operation ในสมัยของ Dwight D. Eisenhower เป็น Operation ซึ่งใช้คำว่า wetback แต่ว่า wetback เขาห้ามใช้แล้วคำนี้ มันเป็นคำซึ่งดูถูกชาวฮิสแปนิกอเมริกันซึ่งเดินทางเข้ามาในสหรัฐแล้วก็อพยพเข้ามาทำงาน แต่ว่านโยบายในยุคนั้นเนี่ยนำโดยโจเซฟสวิงซึ่งเป็น ทหารเกษียณอายุราชการของสหรัฐ แล้วก็มาคุมหน่วยงาน INS หน่วยงาน INS คือหน่วยงานซึ่งมีชื่อเต็มว่า United States Immigration and Naturalization Service นะฮะ แต่หน่วยงานซึ่งมีหน้าที่ในการจับกลุ่มผู้ซึ่ง อพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐณเวลานี้มันเป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง คืออย่างนี้ INS เนี่ยเป็นหน่วยงานซึ่งใช้ชื่อนั้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงแรงงานตั้งแต่ปี 1933 ถึง 1940 เสร็จแล้วหน่วยงาน INS หน่วยงาน Immigration เนี่ยย้ายมาอยู่ในกระทรวงยุติธรรมนะฮะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการบังคับคดีความต่างๆแล้วนะฮะ ในปี 1940 ถึง 2003 เสร็จแล้วมีการ ย้ายอีกทีหนึ่งนะก็คือว่าจากหน่วยงาน INS เนี่ยซึ่งก็คือ US Immigration และ Naturalization Service เนี่ยเปลี่ยนชื่อนะฮะเปลี่ยนชื่อนะฮะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ย้ายสังกัด ก็คือมาอยู่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ แล้วมาอยู่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเนี่ยหน่วยงาน INS ก็จะเรียกว่าเป็นหน่วยงาน ซึ่งมีชื่อย่อว่า ICE นะฮะจาก INS สู่ ICE หน่วยงาน ICE เนี่ยย่อมาจาก US Immigration and Custom Enforcement เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย นี่เป็นการ reorganize ระบบหน่วยงานรัฐที่เกิดขึ้นในยุคของบุช ยุคของบุชเนี่ยเขาสร้างกระทรวงใหม่ กระทรวงนี้คือรับผิดชอบงานด้านความมั่นคง Department of Homeland Security หรือ DHS แล้ว DHS เนี่ยเทียบเท่ากรมนผสม มหาดไทยนะฮะ กระทรวงที่ดูแลพื้นที่แผ่นดินภายในประเทศของเขา ซึ่งไม่มีอำนาจอะไรเลย ก็คือเทียบเท่ามหาดไทยเวอร์ชันไม่มีเขี้ยวเล็บเนี่ยเป็นกระทรวงซึ่งมีชื่อว่า Department of Interior แต่ Department of Interior ไม่มีใครสนใจนะฮะ แต่ว่า Department ที่คนสนใจที่อยาก เป็นรัฐมนตรีกันก็คือ Department of Homeland Security ซึ่งอันนี้ใหญ่มาก แล้วใน Homeland Security Department เนี่ย ก็จะมีหน่วยงาน ICE แล้วก็จะมีหน่วยงาน CBP ด้วย CBP คือ US Customs and Border Protection นี่คือ 2 หน่วยงานซึ่งสร้างขึ้นมา ในการปรับโครงสร้างหน่วยงานรัฐหลังเหตุการณ์ 11 กันยายน 2001 นะฮะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานซึ่งจะคอยจับรวบตัวคนซึ่งอยู่ในสหรัฐอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะเป็น ICE การเลือกปฏิบัตินะฮะแล้วในที่สุด ทำในแบบที่จะทำให้มีผู้ซึ่งบริสุทธิ์เดือดร้อนด้วย แล้วก็คนซึ่งเข้าไปอยู่ในสหรัฐซึ่งเข้าไปทำงานเฉยๆ หลายคนเขาก็แค่อยากมีงานทำเพราะว่าเขามาจากประเทศซึ่งหางานทำได้ยาก แล้วเขาเข้าไปทำงานในฟาร์มในไร่นาอะไรเนี่ย เป็นเวอร์ชันเหมือนผีน้อยอะแต่ว่าเป็นผีน้อยซึ่งอาจจะมีโอกาสอยู่ในระยะยาวถ้าเกิดอยู่แล้วได้นิรโทษกรรมย้อนหลังแล้วได้สัญชาติ หรือไม่ก็แต่งงานกับคนอเมริกันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่แล้ว พอเขาเข้าไปทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปแล้วไปเป็นคนไม่ดีไปเป็นอาชญากร การ vilify หรือการสร้าง ศัตรู ให้เป็น immigrant โดยที่ให้พลเมืองในประเทศเกลียดนะมันเป็นสิ่งที่ Trump ทำและ ไม่ควรจะทำ Trump สามารถชนะการเลือกตั้งได้โดยที่ไม่ได้ vilify immigrant